ถ้าใครไม่รู้ว่าจะตีกราฟยังไงนะครับ จะเริ่มจากตรงไหนเนี่ย ผมแนะนำให้ดูคลิปนี้ก่อนเลยพบกับผมเช่นเคยนะครับ เจ้าชายเทรดเดอร์ เนื้อหาในวันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นพื้นฐานในเรื่องของเทคนิคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครยังไม่กดติดตามเอาไว้นะครับ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย โอเคนะครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับแนวรับแนวต้านนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าไม่เหมือนใครนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยมาสอนในไทยนะครับประมาณปี 2019 นะครับผม ในตอนนั้นเนี่ยยังถือว่าเป็นเรื่องใหม่อยู่นะครับในปี 2019 นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับแนวรับแนวต้านก็ยังมีการใช้กันอยู่นะครับ แต่นะครับใช้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะอะไร เพราะตลาดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเสมอไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมหรือว่าเศรษฐกิจนะครับก็เปลี่ยนแปลงเสมอ ในการที่เราใช้องค์ความรู้เดิมนะครับตั้งแต่ 2019 เนี่ยเอามาเทรดในปีนี้นะครับผมบอกเลยว่ายังไงก็ขาดทุนนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับผมจะมาสอนแนวรับแนวต้านนะครับฉบับใหม่ที่ผมใช้จริงในตลาดนะครับแล้วก็มันสามารถทำกำไรได้จริงนะครับเดี๋ยวทุกคนไปดูกัน แนวต้านเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า resistance นะครับแนวรับเนี่ยจะเรียกกันว่า support นะครับเป็นแบบนี้ ทุกคนลองจินตนาการภาพผมนะครับเหมือนเด็กเล่นบาสนะครับถ้าเป็นแนวต้านนะครับผมเราชูตบาสนะครับโดนเพดาน นะครับลูกบาสก็จะติดเพดานแล้วก็เด้งกลับลงมานะครับเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ แนวรับนะครับเหมือนเรากับโยนลูกบาสนะครับลงพื้นนะครับ ลูกบาสนะครับเด้งจากพื้นนะครับ มันก็จะมีแรงเด้งกลับขึ้นมานะครับเขาเลยเรียกกันว่าแนวรับแนวต้านนะครับ จินตนาการเหมือนเพดานกับพื้นนะครับ แนวรับแนวต้านนะครับ หลักการมันก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งแนวรับแนวต้านเนี่ยมันเอาไว้ใช้นะครับในการเทรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกลับตัวนะครับ หรือว่าจะเป็นการเทรดตามเทรนเนี่ยเราสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกราฟจริงกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้นะครับผมตอนนี้นะครับผมย้อนกราฟให้ดูนะครับผมจะเป็นกราฟที่เกิดขึ้นจริงนะครับในวันที่ 14 สิงหาคมนะครับ 14 สิงหาเนี่ยนะครับเรามาดูกราฟมันก่อนนะครับ ซึ่งกราฟได้มีการทุบตัวลงมา ปุ๊บแบบนี้นะครับ ทุบตัวลงมาแบบนี้ เรานะครับจะถือว่ากราฟนะครับเป็นเทรนขาลงทุกคนจำกฎข้อแรกเอาไว้เลยนะครับกฎข้อแรกนะครับในการเทรดนะครับเราห้ามเทรดสวนเทรนเด็ดขาดนะครับเราจะต้องเทรดตามเทรนเสมอนะครับทุกคนลองนึกภาพรถไฟที่มันมาแรงๆนะครับในการที่เราจะเอามือนะครับไปดันเนี่ยนะครับบอกเลยว่ายังไงก็หน้าแหกนะครับหรือว่าอาจจะเละเลยก็ได้นะครับเหมือนกันนะครับในการเทรดเนี่ยนะครับกราฟวิ่งไปทางไหนแรงๆนะครับเรานะครับห้ามเทรดสวนเทรนเด็ดขาดนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับเป็นเทรนขาลงแบบนี้เราก็ห้ามสวนเทรนนะครับเป็นไปเทรดขาขึ้นเนี่ยผมบอกเลยว่าเราก็ขาดทุนนะครับดังนั้นกราฟไปทางไหนนะครับเราก็เทรดตามเทรนนั้นๆไปนะครับโอเคกฎของแนวรับแนวต้านที่ทุกคนต้องจำเอาไว้เลยนะครับข้อแรกคือต้องสดและใหม่เท่านั้นนะครับอย่างตรงนี้นะครับแนวรับแนวต้านที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีตรงไหนบ้างนะครับทุกคนมาดูกันจะมีตรงนี้นะครับเป็นแนวต้านปึ๊บนะครับตรงนี้เป็นแนวต้านปึ๊บตรงนี้ก็เป็นแนวต้านปึ๊บนะครับวิธีการสังเกตแนวต้านนะครับดูยังไงนะครับก่อนที่กราฟจะทุบตัวลงมานะครับเป็นแท่งเขียวไปเป็นแท่งแดงเนี่ยนะครับก่อนที่กราฟจะทุบตัวลงมานะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกกันว่าแนวต้านนะครับแนวต้านแนวต้านส่วนแนวรับก็เช่นกันนะครับแนวรับก็คือก่อนที่กราฟนะครับก่อนที่กราฟจะดีดตัวขึ้นไปนะครับเราจะเรียกกันว่าแนวรับนะครับเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือแนวรับนะครับ support อันนี้ก็คือแนวต้านนะครับ resistance นะครับแนวต้านจะมี 3 แนวนะครับ แนวรับเนี่ยก็จะมีแนวล่าสุดนะครับ ก็คือ 1 แนวก็คือสดและใหม่ก็คือตรงนี้ ในการเทรดขา sell ลงมานะครับเทรดตามเทรนลงมาเนี่ยเราจะเทรดเป็นกราฟขาลงเพราะว่ากราฟทุบตัวลงหนักนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องหาก็คือหาแนวต้านนะครับ ในการที่กราฟจะเด้งจากกำแพงลงมา ทุกคน get ไหมนะครับโอเค เรามาดูกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรานะครับจะมาโฟกัสนะครับ3แนวนี้เท่านั้นนะครับในการเทรดนะครับ จุด SL นะครับเราสามารถตั้งนะครับเอาไว้ตรง Swing High นะครับหรือว่าแนวต้านสูงสุดที่เกิดขึ้นได้ก็คือตรงนี้นะครับ หรือถ้าใครอยากตั้งสั้นๆนะครับ ก็สามารถตั้งแนวต้านนะครับที่มันสูงขึ้นไปสมมติถ้าผมเล่นตรงนี้นะครับ ผมก็ตั้ง SL นะครับเอาไว้แนวต้านตรงนี้ ถ้ามันแพ้นะครับ ผมก็มาเล่นตรงนี้ใหม่นะครับ แล้วก็ตั้ง SL นะครับเอาไว้ตรงนี้ ทุกคน get ไหมนะครับ แต่นะครับถ้าพื้นฐานเนี่ยครับคือการตั้ง sell นะครับ แล้วก็วาง SL นะครับเอาไว้ตรงแนวต้านที่มันสูงที่สุดครับปุ๊บเดี๋ยวผมจะ ลองเล่นกราฟให้ดูนะครับ กราฟจะเป็นแบบนี้นะครับ ทุบตัวลงไปนะครับ ทุบตัวลงไปแล้วก็ค่อยๆเด้งขึ้นมาค่อยๆเด้งขึ้นมานะครับกฎข้อต่อมาเลยครับ ทุกคนจำเอาไว้เลยนะครับ ว่าเราจะไม่ซื้อนะครับ จะไม่ซื้อหรือว่าขายนะครับ ในราคาที่มันแพงนะครับ ทุกคนลองจินตนาการภาพนะ ทุกคนไปซื้อของในตลาดมาขายต่อนะครับ ถ้าเราซื้อของที่มันราคาแพงเนี่ยนะครับ เราเอามาขายนะครับ เราก็ไม่สามารถขายในราคาที่มันแพงมากกว่าเดิมได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะไม่มีคนซื้อนะครับ หรือถ้าเรานะครับซื้อในราคาแพงแล้วมาขายในราคาต่ำเนี่ยเราก็ขาดทุนใช่ไหมครับ ดังนั้นกฎที่เขาใช้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดสดที่เราไปเดินเล่นนะครับ หรือว่าตลาดหุ้นเนี่ยใช้เหมือนกันนะครับ คือการที่เราจะไม่ซื้อจุดที่เราเสียเปรียบนะครับ เราจะต้องซื้อจุดที่มันได้เปรียบเท่านั้นนะครับ ในกราฟที่มันเป็นขาลงเนี่ยผมบอกเลยว่าในการที่เรานะครับมา sell นะครับมาเล่นออเดอร์ขาลงเนี่ยแถวๆต่ำๆตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเล่นได้นะครับ แต่เราจะไม่คุ้มนะครับ เราต้องหาจุดที่มันคุ้มค่าที่สุดก็คือจุดแนวต้านที่เราตีเอาไว้นะครับ เป็นเหตุที่เราจะต้องสร้างแนวรับแนวต้านขึ้นมานะครับ เราก็รอนะครับให้กราฟเนี่ยมันวกกลับมานะครับ ตรงจุดที่ กราฟมีนัยสำคัญตรงนี้ทุกคนเห็นไหมนะครับ กราฟขึ้นมานะครับ กราฟขึ้นมาอยู่ตรง แนวต้านนะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดออเดอร์ sell นะครับ ตรงนี้ ตั้ง SL นะครับ เอาไว้เหนือ Swing High นะครับ ตรงไส้นี้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณ 1,741 จุดนะครับ แล้วก็ตั้ง Take Profit นะครับ เอาไว้ตรง แนว New Low นะครับ ที่มันเพิ่งเกิดขึ้นหรือว่าตรงนี้นะครับ โอเค เราไปดูกันต่อนะครับ เมื่อกราฟวิ่งต่อไปนะครับปึ๊บปึ๊บ นะครับ ยังไงนะครับ จะขึ้นมาต่อไหมนะครับ กราฟไม่ได้ขึ้นมาต่อนะครับ กราฟทุบตัวลงไปนะครับ กราฟทุบตัวลงไปนะครับ ทะลุไหมนะครับ มาดูกัน โอเคนะครับกราฟทะลุนะครับกราฟทะลุออเดอร์นะครับที่เราเทรดนะครับก็คือตรงนี้นะครับเราสามารถเก็บกำไรได้นะครับประมาณ 3,327 จุดนะครับถ้าเรากดหลอดต่ำที่สุดเนี่ยก็คือกด 0.01 ใช่ไหมครับทุกคน เราก็สามารถเก็บกำไรได้นะครับประมาณ 33 เหรียญหรือประมาณ 1,100 บาทนะครับซึ่งเป็นกำไรที่ดีเลย SL นะครับความเสี่ยงนะครับไม้นี้นะครับอยู่ตรง 1,741 จุดนะครับถ้าเราเกิดขาดทุนไม้นี้ขึ้นมานะครับเราก็จะขาดทุนประมาณ 17 เหรียญนะครับหรือประมาณ 600-700 บาทนะครับซึ่ง Risk Reward นะครับไม้นี้อยู่ที่ประมาณ 1.1 1.91 นะครับซึ่งเป็นการเทรดที่คุ้มค่าเลยนะครับผมขอย้อนมาตรงนี้นะ ที่เราเทรดกันเมื่อกี้เลยนะครับปึ๊บเมื่อกราฟนะครับเก็บสวิงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำเหมือนเดิมนะครับมาหาแนวรับแนวต้านนะครับที่มันสดใหม่ล่าสุดเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บปล่อยกราฟมันวิ่งไปก่อนนะครับทุกคนสังเกตไหมก่อนที่กราฟนะครับมันจะทุบตัวลงมานะครับตรงนี้เนี่ยนะครับมันทำกล่องราคาเอาไว้นะครับเป็นการที่มันทิ้งไส้ทิ้งไส้ไปไส้เล็กๆเป็นแท่งเล็กๆแบบนี้นะครับแท่งที่มันก่อนจะทุบตัวลงมาแบบนี้นะครับเราจะตีนะครับเราจะตีเป็นแนวต้านเอาไว้เลยนะครับเพื่อรอนะครับรอราคาวกกลับมาถึงแนวนี้นะครับแล้วเราจะเปิดออเดอร์ sell กันยังไงมาดูนะครับปึ๊บปล่อยกราฟวิ่งไปก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บ ทีละแท่งนะครับ รอให้กราฟมันกลับขึ้นมานะครับ ปึ๊บเห็นไหมทุกคนตอนนี้นะครับกราฟมันกลับขึ้นมานะครับแตะตรงแนวต้านของเราแล้วนะครับเราก็สามารถเปิดออเดอร์ sell นะครับเอาไว้ตรงนี้ได้ปึ๊บนะครับ SL นะครับเหมือนเดิมนะครับเราวางไว้ตรง Swing High ที่มันเพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดนะครับส่วน Take Profit นะครับเราก็วางเอาไว้ตรง Swing Low นะครับที่มันเพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดนะครับผมขอย้ำตรงนี้นะครับแนวรับแนวต้านฉบับใหม่นะครับต้องสดใหม่เท่านั้นนะครับไม่เอาแนวที่มันเป็นอดีตที่มันเก่ากว่าเดิมนะครับอย่างเช่นตรงนี้ตรงนี้นะครับเราจะไม่ใช้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้นะครับเราจะใช้แนวข้างหน้าเท่านั้นนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็ต้องตั้งจุด take profit นะครับเอาไว้ตรงนี้หรือว่าจุดเก็บกำไรนะครับ ปึ๊บแล้วก็ปล่อยให้กราฟมันทำงานต่อไปนะครับ นะครับกราฟก็เก็บนะครับกำไรไปตรงนี้นะครับซึ่งไม้นี้นะครับจุด SL นะครับเราวางเอาไว้ตรง 1,384 จุดนะครับจุด take profit เนี่ยเราวางเอาไว้ที่ 1,828 จุดนะครับถ้าเรากดหลอดต่ำที่สุดนะครับ 0.01 นะครับมานี้นะครับเราก็สามารถเก็บกำไรไปได้ 18 เหรียญนะครับหรือประมาณ 500-600 นะครับแต่ถ้าเรานะครับโดน SL ขึ้นมานะครับ 1,384 จุดนะครับเราก็จะโดน SL ประมาณ 400 กว่าบาทนะครับซึ่งเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับเมื่อใดก็ตามนะครับที่จุด Take Profit เนี่ยกว้างกว่านะครับจุดขาดทุนนะครับเราเทรดคุ้มค่าเสมอนะครับให้เทรดแบบนี้เสมอนะครับเพราะนะครับในการเทรดแบบนี้เนี่ยจะทำให้การเทรดระยะยาวของเรานะครับได้กำไรเสมอคอนเซ็ปต์ก็จะประมาณนี้นะครับมาหาแนวรับแนวต้านล่าสุดที่มันเพิ่งเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวรับแนวต้านแบบนี้นะครับแบบที่ ปึ๊บปึ๊บก่อนที่มันจะทุบตัวลงมานะครับ หรือว่าจะเป็นการที่มันทุบตัวลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ทำกล่องราคาเอาไว้นะครับ เป็นแท่งเล็กๆแล้วก็ทุบตัวลงมานะครับ แท่งก่อนทุบตรงนี้เนี่ยเราก็จะถือว่าเป็นแนวต้านเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านเช่นกันนะครับ ให้เรานะครับรอกราฟวกขึ้นมานะครับ ตรงแนวต้านตรงนี้ก่อนเราจะทุบตัวลงไปนะครับ เราจะไม่เล่นนะครับ ตอนที่กราฟมันทุบตัวลงไปตรงนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะเราเป็นนักเก็งกำไรนะครับ เราจะไม่เล่นตอนที่ราคามันไม่คุ้มค่านะครับ เราจะรอเมื่อใดก็ตามนะครับ ที่กราฟมันวกกลับมาราคาที่มันคุ้มค่านะครับ เราจะเล่นตรงนี้นะครับ แล้วก็ทุบตัวลงไป แบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นอันจบในการทำกำไรนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับก็จะเป็นเทคนิคแรกนะครับ ที่ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ควรฝึกเอาไว้นะครับ เป็นเทคนิคนี้ผมใช้ปัจจุบันอยู่ ฝึกให้ชำนาญนะครับ นักเตะนะครับเขาจะไม่เตะนะครับหลายท่านะครับ นักเตะมืออาชีพนะเขาจะกลัวนะครับคนที่เตะท่าเดียวและแม่นยำนะครับ ฝึกเทคนิคนี้นะครับ ให้แม่นยำดูนะครับ ผมเชื่อเลยว่าทุกคนนะครับ ฝึกเทคนิคนี้แม่นยำแล้วนะครับ ในการเทรดเนี่ยนะครับ ระยะยาวคุณเทรดยังไงคุณก็ได้กำไร ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของการปูพื้นฐานนะครับ ถ้าใครนะครับยังไม่เคยตีกราฟเนี่ยยังไม่เคยทำวิเคราะห์กราฟนะครับ ผมอยากให้ฝึกเทคนิคนี้เป็นเทคนิคแรกก่อนนะครับหนึ่งคือดูเทรนนะครับ เราจะไม่เทรดสวนเทรนเด็ดขาดนะครับสองคือหาแนวรับแนวต้านที่สดใหม่เท่านั้นนะครับเราก็เปิดออเดอร์ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครมีคำถามนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคอมเมนต์เลย อย่าลืมนะครับกดติดตามเอาไว้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ